เฮ้ยเกือบตาย แตก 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 มาดิ ซาบูแตกอย่างเยอะ เฮ้ยไม่ตาย โอ้มึงยืนเก็บฟรีเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย แตก สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ StepgodNew นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ของน้องผมเองนะ ใครที่อยากลองมาเล่นนะครับ ก็ตามกันมาได้ ผมเห็นว่า Step God ตอนนี้น่าจะมีเซิร์ฟเดียวนะครับ ที่เปิดนะ เออ ใครที่ต้องการเล่นนะครับ ตอนนี้เขาแจกโปรโมชั่นแล้วนะ โปรโมชั่นน่าจะทดลองเล่น น่าจะโปรสามร้อยนะครับ เท่าที่เห็นนะ เออ นี่นี่เอ้ย แจกกล่องสามร้อย แต่ว่า น่าจะแจกเซตซาโบนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นนะยังไม่ได้แจกนะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โปรโมชั่นประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นที่เซตร้อยห้าสิบนะ ไปถึง เออมีสองเซตด้วยกันนะ มีสอง เออมีเซตร้อยห้าสิบ เอ้ย มีเซตห้าสิบด้วย แล้วก็ร้อยห้าสิบ แล้วก็ห้าร้อยนะครับ ส่วนปืน อาร์ จี บี เอาไว้ตบนะ เป็นปืนพันนะครับ ตัวละครเนี่ย อะไรพวกนี้ผมเห็น ตัวละครน่าจะแจกตัวนี้นะครับ ตัวยูโกะ แล้วก็ เออแชร์กลุ่มนะครับ ได้ของเป็นประมาณนี้เนาะ เออใครที่ตามมาก็ฟาร์มกันได้นะ ผมเห็นไอ้พวกเซิร์ฟฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวไปฟาร์มให้ดู ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ว่ามีคนฟาร์มแล้วได้ปืนแบบโหดๆมา เออ ไม่รู้เท่าไหร่ ขอเลื่อนดูแป๊บนึง มันขายกันห้าร้อยอ่ะ เห็นนะ เท่าที่ผมเห็นนะ ไม่รู้ปืนไหนเหมือนกัน นี่นี่ปืนนี้ห้าร้อย เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูกันก่อนไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะ เราจะมาฟาร์มบอสกันก่อนนะครับ บอสเนี่ยมีหลายชั่วขนาดหลายตัวนะครับ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมีทั้งบอส เอ็ม วี พี แล้วก็บอสไอ้นี่นะ บอสกากๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ของฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่า สายฟาร์มถูกใจแน่นอนนะ เพราะว่า มีคนฟาร์มแล้วได้ปืนโหดมาปืนหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้มั่นใจเหมือนกันว่าปืนอะไร แต่ว่าเขาขายกันไปแล้วนะตอนเนี้ย ขายกัน เอ่อห้าร้อยบาทอะ แบบไปดูในกลุ่มได้เลยนะ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็บอกเดียวนะครับ แบบเซิร์ฟเพิ่งเปิดแล้วแม่งฟาร์มแล้วได้เลยนะ ดวงไม่อย่างดีอะ เราต้องไปเอาบอส เอ็ม วี พี นะตอนเนี้ย เหมือนมีคนฟาร์มอยู่หรือเปล่า ผมขอดูก่อนว่าบอสมันอยู่แถวไหนบ้างนะครับ แต่เซิร์ฟเนี่ย StepGod เนี่ยแบบ ไอ้เหี้ยไม่มีคนเปิดเลยนะตอนเนี้ย เป็นอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟแรกในตอนนี้นะครับที่เปิด บอกเลยว่ามันๆนะ ผมน่าจะมาประจำอยู่แหละสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับอุ้ยทำไมตัวผมกระตุกวะ เออทำไมตัวกระตุกอ่ะ ไปไปบอส เอ็ม พี จะอยู่กลางเมืองนะครับ มันจะมีทั้งฟาร์ม no drop แล้วก็ฟาร์มแบบยิงกันด้วยนะครับ ใครที่ แบบไม่อยากแย่งกันนะ ก็ไปฟาร์ม พี วี พี นะครับ ไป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  ตึ๊ดตึ๊ด บอส เอ็ม วี พี เออ น่าอยู่ตรงนั้นแหละ บอส เอ็ม วี พี น่าจะโดนไปแล้วนะครับ เนี่ยของพวกนี้คือ เก็บไป craft ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ของ craft นะครับ ก็นี่ฮะ แต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะ craft นี่กันนะ เอส จี กันนะครับ เนี่ยเอาดราก้อนบอลไป craft เอส จี นะ ห้าร้อยลูก อย่างละ ห้าร้อยลูกนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไป ตอนนี้คนน่าจะรอล่าเราแล้วนะครับ โอเค
One hour later.
มานะครับ ประเดิมด้วยเซตแชร์กลุ่มแล้วกัน
ไม่อึดแบบเปลี่ยนตัวเลยเนี่ย
แชร์กลุ่มเนี่ยก็ถึกอยู่นะครับ เก้าสิบสี่เลยนะ เกือบเท่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ เฮิบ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  โอ้โหแนวสเต็ปก๊อตที่คิดถึงจัดอะ แบบไม่ได้เล่นนานมาก <coughs> น่าจะเป็นปีแล้วปะ แตก ครับ ครับ อุ้ย ครับ นี่ก่อน ตัวที่ผมเล่นน่าจะเป็นตัว สองพัน นะครับ ถึกกว่าชาวบ้านหน่อยนะ ใครตีมา โอเค มีคนตีมา ครับ งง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 ง งงกูงงไปหมดแล้ว อันนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดเนี่ย คนเยอะมาก แบบเยอะ ก็ ก็ไม่ได้เยอะอะ แต่มันก็ นี่เซิร์ฟเพิ่งเปิดเนี่ย ถ้าที่ผมรู้นะครับ เอาแตก เฮ้ย ไม่ตาย ซาโบ ถึงเท่าไหร่ เฮ้ย เอาดี เก้าห้าเลยเหรอ อ๋อ เพื่อนนี่หว่า ซาโบถึก น่าจะเป็นเซตฟาร์มนะครับ ซาโบ ไปนึงขอดูก่อน ไม่ใช่เหรอวะ ซาโบเซตอะไรวะ ฟัน ไล่ฟันแม่ง ไล่ฟัน โอ้โห มีอย่างเบา เวแดงน่าจะดีสุดนะครับ อุ้ย ไปทำที่อะไรข้างล่างอะ เฮ้ย มันอยู่นู่นเพื่อน ยิงมันดิ เออ ฆ่ามัน ฮะ โดดสูง โดดสูงกว่าตัวอะไรอะ เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนตัวอะไรวะ ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ แตก แชร์กลุ่มกูก็เก็บไว้ถึกอยู่นะครับ แชร์กลุ่มเนี่ย เราวิ่งเล่นหนีก็แตกดี เฮ้ย ไม่มีใครเจ๋งเลยเหรอวะ
แป๊บดี้แป๊บดี้น้อง
damage เท่าไหร่วะ สองหมื่น เท่ากันนะครับ ให้ผมขอเล็งก่อน อันนี้น่าจะเป็นสตรีมเมอร์นะ พี่ผมเอง อยู่ไหนวะ นี่นะ น่าจะห้าห้าป่ะ ไม่มั่นใจ มาดิเอ้ย แตกสวยกัญชา เออ damage เท่าไหร่ผมเมื่อกี้ หกร้อยเอ้ยหกหมื่นหกหมื่นเอ็ด แตก อุ้ยปืนซาโบปืนซาโบน่าจะของดี ปืนกู เพื่อน
จะร้องอะไรน้อง
เอาปืนขึ้นมา เฮ้ยใครยิงหลังวะ อย่าสะกิดหลังน้องพี่ไม่ชอบ ครับ เอาปืนขึ้นมา เอา ขอปืนซาโบขอปืน เออสวยปืนซาโบน่าจะแรงเอ้ย โอ้แรงกว่าเยอะเลย สองหมื่นห้าโอเค เอ่อนี่เก้าห้า อ๋อเก้าสี่นะครับ โอเคไป
ที่ดาดฟ้านะครับโนดาดฟ้านะ
ฟินฟินฟินฟรี ครับ
เอาไปตุ๊ด
อะไรไม่ได้เล่นครับดัดฟงดัดฟ้า
เอาไปตุ๊ด
โอ้ มันด่ากูปะวะเนี่ย ครับ ไปดิ อุ้ยเกือบตาย
เกินเกิน
ไอ้ชี้ยิงไม่โดน แตก ครับ ครับ ผมไม่ได้เล่นแนวสะบัดนานอ่ะอาจจะสะบัดงงๆหน่อยนะครับ มาดิ ครับโอเคถือว่าได้จุกไป มาดิ อย่างไรก็ได้ปั๊มยา ครับ ตกคือตกตกหมดตกหมด เออถือว่าได้จุกนะครับตัวสองพันเนี่ยมันถึกกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะมันก็เลยจุกง่ายนะครับ เพราะเป็นตัวแค่แบบตัวแชร์ปะ อาจจะไม่ได้ถึกนะ แต่มันก็ถึกอะมันก็สู้ได้อะเชื่อผมดิ ครับ เฮ้ยซาโบเอ้ย เกือบตาย จะได้ยิงกูวะ อะไรยิงกูวะ เกือบต้องขี้อ่ะ เฮ้ยเอาซาโบไปใส่เพื่อน เอาขี้ใครวะนะ เหมือนน้ำวิ่งจะหมดไวไปนะ ไม่
ใจเย็นๆใจเย็น
มาดิ
ใจเย็นดิโอ้
เอ้ามีดโกงอยู่นี่เฮีย เฮ้ย เอ้าของอยู่ข้างบน เก้าสาม เอส ซี บวก เราหาเซตนั้นก่อน โอเคดิมิเทอร์นะครับ ครับ ถึงเท่าไหร่เก้าสี่แรงอยู่นะห้าห้าโอเคซัมโบเราดีกว่า
พี่ไล่ยิงเนี่ย
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นสตรีมเมอร์เลยนะ ไม่รู้กูฟันหมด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  มาดิ เนี่ยมีคนยิงเราอ่ะ ตาย แตกอุ้ยซาโบ ครับ มีคนแอบหลอยนะนั่นไงเจอละ เฮ้ยใครมันแอบหลอยวะเฮ้ยเกินไปเปล่า
เกมโดนยิงแป๊บเดียวตาย
ครับ เดี๋ยวลองลอง
กระจอกบอกจริง
ไปล่าไอ้นี่ดีกว่านะผมว่าเฮ้ยมันหายไปแล้ว ผมไม่มั่นใจว่าว่าสตรีมเมอร์เขาคนไหนนะพี่พี่ผมอะ เขา stream เปิดกล้องอยู่นะ โอ้โหฟินๆเลยอะ แบบตัวละครถึกๆอะ เอาแตก โอ๊ย ไอ้เหี้ยปั๊มยาไม่ติด ได้จุกได้ ไม่ได้ยาอู้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย ครับ และสวย เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ช่วยยิงฟรีอยู่ มีประโยชน์อยู่นะเนี่ย โอเคมีประโยชน์ก็ตีนะ <laughs> มีประโยชน์มีประโยชน์ เหมาะกับการจู้ของเรานะครับ แตก แต่ไม่ได้ปืนซาโบไม่งั้นเราตายนะครับดีนะมันช่วยยิงฟรี ครับ เดี๋ยวมีดอรหันต์กูเข้าไปอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกู ซาโบเก็บก่อน เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ ร้อยสิบมันถึงเท่าซาโบเลยว่ะ ผมว่าผมต้องไปเก็บร้อยห้าสิบหน่อยละ ครับ ครับ
เออ
เฮ้ยเอาเซตมาเอาเซตมาเอาเซตมาเดวิลเดวิล
มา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 
เอาเซตมา
เจอเลย
เดวิลแม่มึงไง
แล้วพี่อะน้อง
ทิ้งเลยทิ้งเลยสวย
ผมมันโดดไปแล้ว
พี่อะน้อง
โดดไปแล้วโอ้ผมอดได้ปืนซาโบอีกอะ ใส่เป็นซาโบก็พอนะครับ
อยากเล่นพี่
เออมันต้องมีปืนอะไรที่มันดีกว่านี้ดิ ดิมิเทอร์เหรอ น่าสนใจอยู่นะ ดิมิเทอร์คาผมขอดูคาก่อน
พี่
เฮ้ยก็ใช้ได้คาเนี่ย เอาเล่นคาก็ได้นะ ถึงมันจะห้านัดก็เถอะ ไป เดี๋ยวเราหาปืนซาโบนะครับ ปืนดีดจังวะ ไม่ใช่ปืนอย่างดีดเลย โอ้มึงกูว่ามึงไปยิงฟรีเถอะเพื่อน ไม่ได้ช่วยกูเลย เอฟโซนเนี่ย อย่างน้อยมันก็ช่วยเรานะครับ เฮ้ย เรียบร้อยดราก้อนไนท์แตก หายแล้วกูมาทำอะไรตรงนี้นะ <gasps> เกือบตายที่กั้นหายใจทัน เอ้าร้อยสิบแตก แตกไอ้สัตว์ ปืนซาโบ ขอปืนซาโบกู โอเค เก็บปืนซาโบ โอ้ตายเยอะ ไปตาท้ายนะครับ บอกเลย
ชุดใครชุดใครชุดใครกูเก็บไว้
จะร้องอะไรอ่ะ
เก็บไปเลย
ไป
เอาไปเลย
เอาผมนึกว่าไอ้เนี้ยคือเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยในตี้นะ
เก็บไว้โอเคเก็บไปเลย
ไหวป่ะครับพี่อาซิมา เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอเค มาดิ ขอเก็บก่อนแล้วกัน เก็บร้อยสิบก่อนหนึ่งเก้าห้านี่อุ้ยหลุดเลยแม่ง อยู่ดีหลุดเฉยเลยโดดหลุด หมอเราจะไม่โดนสวนหลังตาย แล้วผมเคาะเฮ้ยผมเคาะอะไรล่ะขอ สวนในเวนนี่ก่อน มันโดดไปละ มา ดักหัวเลยอะตายแน่บอกเลย เฮ้ยมันฉลาดนะนี่ คนปกติเดินขึ้นมาแล้ว โอ้โหยังไม่โดนเลยเฮ้ยเกือบตาย โอ้ตัวเพื่อนมันป่อนะ ไม่แปลกนะครับที่เพื่อนจะแบบไอ้ไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ แล้วเพื่อนไม่มีตัวละครแบบผมหรอวะ เฮ้ยมันปิดห้อง เยลูกมันเก่งจัด โอเค มาถูกทางแล้วชนะ ครับโอ้โหหายไปเลย
ใส่ไปเหี้ยห้าห้าโคตรงูไอ้สัตว์อีเหี้ย
โอ้โห
ปืนแรงจัด
แรงกันจัด
พ่อพ่อมึงไงอีดอกแม่นี่ตาดีเหี้ย
เฮ้ยเม็ดเดียว เฮ้ยทำไมผมยิงไม่โดนวะ แตก โอเค เราได้มีปัญหาอะไรเราแล้วนะครับ ตายกูบอกเลยไม่รอดอะ เฮ้ยมีปัญหาอะไรเก็บเลยเพื่อน ขอมีดแล้วกัน นี่ผมไม่ค่อยพูดเลยว่ะขอโทษทีนะไอ้เชี่ยเติมไม่ต้อง
แบบ
เม้มเม้มหน่อยนะ รอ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 
หาหนึ่งวัดเดียว
หาหนึ่งวัดเดียวว่ะมันน่าน่าจะเริ่มเป็นหนึ่งหนึ่งกันแล้วนะครับ ต้องไปเก็บเซตก่อน
ไปไปไปกูกู
แต่ตัวสองพันนี่ถึกมากเลยเห็นปะผมยิงเยอะกว่าชาวบ้านเลยนะครับ แล้วมันก็ต้องยิงผมเยอะกว่าชาวบ้านนะ ไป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  กูได้กูได้ร้อยสิบ แตกซาโบ ห้ามหิวของห้ามหิวของห้ามหิวของ กูเป็นทุกเซิร์ฟเลยหิวของแล้วกูตายตลอดเลยครับ แตก ไม่รู้กูหิวปืนซาโบไป ครับ มาดิ เฮ้ยมีดก่อนเก็บมีดก่อน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ไป ร้อยห้าสิบใส่ดีกว่าเอ้ยอย่าทิ้ง ขอใส่ก่อนขอใส่ก่อนใจเย็น ครับหนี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  แตก เฮ้ยเกือบตาย แตก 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 มาดิ ซาบูแตกอย่างเยอะ เฮ้ยไม่ตาย โอ้มึงยืนเก็บฟรีเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย แตก เฮ้ยอิ่มเลยอย่างงี้ อิ่มเลย แบบฟินๆเลยก่อนจบคลิป โอ้โหร้อยสิบแตกตึม ขอยขอยนิดขอยนิดนึงกำลังมันเลย ไม่ติดลมว่ะ ครับ มึงออกมา สวยเพื่อนเก็บไปเลย ไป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 
เดวิลตีเพื่อนหน่อย เบอร์อะไรอ่ะ
มันจัดอะเมื่อกี้เก็บหมดตี้
เลขห้าเลขห้า เบอร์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 
แล้วกูเจอ
เบอร์เวลาแค่
อ่ะตีแล้วตีแล้ว
เฮ้ยติดอะไรวะ เกือบตายแล้วนั่น ขอชมก่อน มันอยู่ไหนละ ครับ อยู่นี่หรือเปล่านะแต่มีดนี่แรงมากนะครับใครที่โดนก็สู้ๆนะครับ แม่งแรงเกินไปอ่ะ มันมันมันไม่แรงขนาดนั้นแต่มันรัว เฮ้ยไปไหนกันวะเรารวบไปดิ ครับ เอ้าหายไปแล้วน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปไปเจอคลิปหน้านะครับตอนนี้ก็บ๊ายบาย